สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้รุ้งก็จะพาพบกับคันนี้เลยนะคะ เอเวอเรสต์นะคะ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ อันนี้คือราคาเริ่มต้นนะคะ ถ้าบวกสีพิเศษก็จะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเพิ่มเข้าไปเลยนะคะ ก็สีขาวหล่อมากๆเลยนะคะ อันนี้เตรียมส่งมอบแล้วนะคะ สังเกตดูจะเป็นรถเดิมจากโรงงาน แต่ที่เพิ่มเข้ามาคือฟิล์มนะคะ นี่ติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ เตรียมส่งมอบใส่กรอบป้ายให้เรียบร้อยเลยนะคะ ช่วงนี้เราก็จะใส่กรอบป้ายเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันเอาเนาะ มาเลือกกันเอานะคะ ค่ะ เดี๋ยวลุงจะพาชมรอบคันนะคะ ว่าเครื่องยนต์เขาเป็นยังไง วันนี้ลุงถือไม้ถ่ายเองนะคะ ก็จะพาเดินวนๆรอบคัน แล้วก็พาชมภายในนิดหน่อยนะคะ เพราะใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ ยังไงก็ฝากคันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel ด้วยนะคะ นะคะ เดี๋ยวลุงพาชมตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ จะตกแต่งแนว luxury แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะอ่าอันนี้ไฟหน้านะคะที่เป็นตัวท็อปสุดนะคะ จะมีเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี แบบนี้นะคะ จะมีเฉพาะ Raptor นะคะ Everest ตัวท็อปนะคะ แล้วก็ตัวอ่า Wildtrak ตัวท็อปนั่นเองนะคะ ไฟ Matrix แอล อี ดี ก็เป็นไฟอัจฉริยะสองลูกแบบนี้เลยนะคะ ไฟด้านบนนะคะจะมีไฟลูกแก้วนะคะอ่าที่มีไฟเล็กๆนะคะ ข้างในอีกหกหลอดนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับลดแสงอัตโนมัติเพื่อที่ไม่ให้แยงตารถคันหน้านั่นเองนะคะอ่าแล้วก็ด้านล่างนะคะ สามารถปรับองศานะคะ หรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าการใช้งานก็คือขึ้นอยู่กับความเร็วหรือว่าการเหยียบอัตราอัตราการเหยียบคันเร่งอะค่ะเนาะอ่านี่แล้วก็ด้านล่างจะมีตรงนี้อีกหนึ่งลูกนะคะ ไฟนี่เห็นไหมคะตรงนี้ก็คือจะเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันเวลาเราเข้าโค้งหรือว่าเลี้ยวอะค่ะ ตรงนี้ก็จะส่องสว่างนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ที่ช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งนั่นเองนะคะ ก็เพิ่มความเขาเรียกอะไรนะปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นนะคะ ส่วนไฟ Daytime Running Light เดี๋ยวลุงกดให้ดูปุ๊บอ่าจะเป็นเส้นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นดวงตาที่ดุดันมากๆนะคะ สีขาว แอล อี ดี แบบนี้นะคะปะตรงนี้นะคะเห็นไหมคะเขาเขียน Performance แอล อี ดี ด้วยเห็นไหมคะอ่ะแล้วก็ด้านล่างค่ะไฟตัดหมอกที่ใส่กรอบมาเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟตัดหมอกแปรผันตามการใช้งานนะคะ หักพวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็เซนเซอร์เซนเซอร์มีมาสี่จุดเลยนะคะ ส่วนเส้นคู่หน้านะคะอ่าโลโก้ Ford นะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นสี two-tone นะคะ แล้วก็เส้นคู่หน้านี่จะเป็นสีโครเมียมนะคะ เพิ่มความ luxury ให้กับตัวรถนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงช่องระบายความร้อนนะคะ หรือว่ารังผึ้งตรงนี้นะคะ ตกแต่งเป็นสีกาไฟหรือว่าสีเทาดำนั่นเองนะคะ หล่อมากๆนะคะ ส่วนอะคริลิกด้านบนจะเป็นสีดำนั่นเองนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ พร้อมที่ทำความสะอาดน้ำฝนนี่ ฉีดน้ำค่ะทำงานควบคู่กับที่ปัดน้ำฝนนะคะ เออนะคะ หล่อมากๆนะคะยังไม่พอนะคะ ด้านล่างนะคะ เราจะมีนี่นะคะ กล่องเรดาร์นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์นะคะ ในการระบายความร้อนนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็กันชนด้านล่างจะเป็นสีโครเมียมนะคะ อ่ะแล้วก็ห่วงลากจูงสองห่วงพร้อมกับกันโคลนดีดเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้คือให้ดูช่วงเฉพาะข้างหน้านะคะ เซลล์ถึงกับหอบเลยนะคะ <laughs> หล่อมากๆเลยเนาะ อันนี้ให้ให้ชมก่อนนะคะ ข้างหน้า เพราะว่าอันนี้คือมาจากโรงงานคือหล่อจากโรงงานเลยนะคะ อย่างที่ลุงบอกไปรถเดิมก็หล่อนะคะ แล้วก็ใส่ฟิล์มเข้าไปคือยิ่งหล่อเข้าไปอีกนะคะอ่ะดูฝากระโปรงด้านบนนะคะ จะเป็นแอโรไดนามิกที่มีเส้นสายคมชัดมากๆนะคะ ไม่ว่ารถสีไหนนะคะ ก็บอกเลยว่าคมนะคะ หล่อแล้วก็ดุดันจริง ๆ เลยนะคะ อ่า นี่คือความหล่อของด้านหน้านะคะ มาค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อจะเป็นขนาด สาม นิ้วสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กค่ะจะเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางจะเป็นของกู๊ดเยียร์ฟึบ อันนี้จะตกแต่งสีดำนะคะ ตรงกลางนะคะ โลโก้ฟอร์ดนะคะ อ่า มัดมากับยาง สองห้าห้า นะคะ ทับห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ นี่เข้ากันมากๆเลยนะคะ ช่วงล่างจะเป็นวัดลิงก์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นปีกนกแบบอิสระแบบนี้เลยนะคะ อ่า พร้อมกับเหล็กกันโคลงมาให้นะคะ เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็แก้มข้างตรงนี้นะคะ เป็นเทอร์โบคู่นะคะ ตกแต่งสีอ่าโครเมียมอีกแล้วนะคะ เทอร์โบคู่สอง สองจุดศูนย์ นะคะ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ พละกำลังสูงมากๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เมื่อกี้ลุงชี้ไปแล้วชี้เป้าไปแล้วด้านหน้าเนาะนะคะ มาดูด้านข้างค่ะ ตรงนี้เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ กุญแจรีโมทจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเราเปิดตรงนี้นะคะ ไฟส่องสว่างก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ทั้งกลางคืนด้วย เวลาเราเปิดประตูนะคะ ไฟตรงไฟตรงนี้ก็จะขึ้นด้วยนะคะ เพื่อที่เราเห็นทางนั่นเองนะคะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ทำงานควบคู่กับหน้าจอ สิบสอง นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็เส้นตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ สีส้มนะคะ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งสีโครเมียมแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ นี่ต้องบอกเลยว่าทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบ้ามือจับนะคะด้านข้างด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านท้ายจะเป็นสีโครเมียมทั้งหมดนะคะ ในตัว Luxury ตัวนี้นะคะอ่ะเราเราก็มาเบ้ามือจับที่ลุงบอกไปนะคะอาจจะมี smart keyless นะคะนี่นะคะปลดล็อกรถได้เลยนะคะ เราถือกุญแจไว้นะคะ เราก็สามารถเปิดรถได้เลยนะคะ อ่านะคะ ถ้าเราสอดมืออย่างนี้เนาะถ้าเราจะล็อกรถเราก็สอดมืออีกแบบหนึ่งนะคะอ่าไทเทไทเทเนียมนะคะ แล้วก็บันไดสี two-tone มาจากโรงงานเลยนะคะ หล่อมากๆนะคะ ไป ห้า นาทีแล้วนะคะ ยังได้ครึ่งคันอยู่เลยนะคะ ลูกค้าติดฟิล์มมาเรียบร้อยเลยนะคะ บานหน้าแล้วก็รอบคันสามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกที่ลุงให้ไปนะคะ ส่วนราวหลังคาด้านบนนะคะ ถ้าเป็นตัวไทเทเนียมนะคะ ตัวท็อปสุดตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมอีกแล้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างด้านท้ายนะคะ จะเป็นตกแต่งแบบนี้หมดเลยนะคะ เพิ่มความแพงนะคะ เรียบหรูแต่ดูแพงมากๆเลยนะคะฝาถังน้ำมันนะคะจะอยู่ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะจะอยู่ท้ายๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เอาซ้ายเข้าเลยนะคะอ่าแม็กยางนะคะ หล่อมากๆนะคะ เดี๋ยวลุงจะพาชมรอบคันวนไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ให้ดูแบบจุใจกันไปก่อนเลยนะคะ อธิบายไปทีละแบบนี้เลย ถือไม้ถ่ายเองนะคะ ยังไงก็คล่องแน่นอน <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวดูไฟท้ายแบบ luxury กันนะคะอ่าดูนะคะ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะคะ แอล อี ดี เหมือนกันเลยนะคะ อ่ะเป็นแบบ signature นั่นเองที่หลายคนถามหานะคะ ไฟท้าย signature แบบนี้เลยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่ามีเฉพาะตัวท็อปนะคะ จริงๆสปอร์ตก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตกแต่งเป็นสีดำนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นสปอร์ตนะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็กระจกบานหลังก็จะเป็นไล่ฝ้ามาด้วยนะคะ นี่หล่อมากเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานอย่างที่ลุงบอกไปเดี๋ยวลุงจะเปิดให้ดูนะคะ ฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอัจฉริยะหมดแล้วนะคะ แล้วก็ให้ดูเซ็นเซอร์ก่อนนะคะ มีทั้งหมดสี่จุดนะคะ อ่าตัวท็อปสุดเลยนะคะ ขับสี่ของเรา ปลดล็อกหนึ่งหนึ่งครั้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่าความ smooth ในการเปิดฝาท้ายนะคะ ของเรามี kick sensor ให้เรียบร้อยเลยนะคะ สามารถเตะเปิดเตะปิดได้นะคะ ใช้กับจากรีโมทก็ได้นะคะ จากในรถก็ได้นะคะ หรือว่าตัวท้ายรถนะคะ เราก็มีให้กดเรียบร้อยเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะคันนี้ปูพรมเรียบร้อยเลยนะคะ หล่อมากๆนะคะ นี่อันนี้คือพรมเนี่ยค่ะมีให้ทุกชิ้นเลยนะคะ ทั้งตอนท้ายนะคะ ตอนสามนะคะ ตอนสองนะคะ เดี๋ยวลุงจะให้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นไฟส่องสว่างห้องอ่าโดยสารนะคะ ฝั่งท้ายนะคะ หรือว่าที่เก็บของนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็ใต้นี้มีอะไรสงสัยใช่ไหมเป็นที่เก็บอะไรค่ะ หรือว่าเป็นที่เก็บของนะคะ นี่นะคะ ซ่อนไว้ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เกะกะเนาะอ่านี่เป็นพวกแม่แรงพวกกุญแจอะไรพวกนั้นเนาะที่ประแจอะไรพวกเนี้ยเนาะแล้วตรงนี้เก็บของได้นิดหน่อยนะคะ อ่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะ ปรับพับไฟฟ้าได้เลยนะคะ เห็นปุ่มสองปุ่มนี้ไหมคะ กดได้เลยนะคะ เขาก็จะพับราบลงไปนะคะ ปรับพับราบได้ทั้งตอนสองและก็ตอนสามนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งข้างในเดี๋ยวลุงจะพาไปดูนะคะ เบาะนี้เป็นเบาะพิเศษนะคะ สีพาลีนแน่นอนนะคะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ กดขึ้นไว้ที่เดิมให้เขานะคะ ก่อนที่เราจะปิดประตูนะคะ เดี๋ยวลุงจะปิดจากตรงนี้ให้ดูบ้างนะคะ คนที่สูงร้อยอ่ามีลูกค้าตัวเล็กๆนะคะ สูงร้อยห้าสิบปิดได้นะคะ ปิดจากรีโมทก็ได้นะคะ เปิดจากรีโมทก็ได้นะคะ ไม่ต้องแบบเอื้อมมือไปแต่ลุงสูงร้อยประมาณร้อยเจ็ดสิบนะคะ ลุงก็ยังกดถึงอยู่เนาะตรงนี้นะคะ กดได้เลยนะคะ เขาก็จะปิดของเขา อ่า ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะ หล่อแล้วก็ smart มากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ว่ากว้างขนาดไหนนะคะ แล้วก็ข้างในเรามีอะไรเข้ามาให้บ้างนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ อ่าไม่ใช่แพงอย่างเดียวนะคะก็ให้มาเยอะมากเลยนะคะทุกคนบอกว่าทำไมราคาสูงจังนะคะ มาดูก่อนนะคะอ่ะ ด้านในนะคะเบาะพาลีนนะคะ จะเป็นเบาะสีแบบนี้เลยเป็นเบาะหนังนะคะ สีพิเศษนะคะ เพราะว่าเดิมๆจะเป็นสีดำอ่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มีแอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็จะมี ช่องเสียบเขาเรียกนะ ไฟอีกมันมีสองช่องนะคะสองร้อยสามสิบโวลต์แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะคะอ่ะส่วนด้านข้างนะคะ จะตกแต่งสีเป็นสีเดียวกับตัวเบาะเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีความ luxury นิดนึงนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็นี่ลำโพงนะคะ อ่าแล้วก็แผงประตูด้านข้างนะคะ จะมีตั้งแต่เดิมๆแล้วค่ะ ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนเป็นเบาะพาลีนแบบนี้มันก็จะเข้าเซตกันมากกว่านะคะ อ่านี่คือตอนสองนะคะ หัวไม่ติดนะคะ ห้องโดยสารสว่างมากแล้วก็กว้างมากนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ไปค่ะ ตอนสามก็อยู่ด้านหลังที่ลุงพาชมเมื่อกี้นะคะ เราเรามาดูตอนหน้ากันนะคะ อันนี้เป็นรถเดิมนะคะ เพิ่มแค่เบาะพิเศษนะคะไฟพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ปรับทิศทางได้สี่ทิศทางนะคะ จะอยู่ด้านหลังนะคะ ที่ปรับทิศทางอยู่ข้างหลังซ้ายมือนะคะ แล้วตรงนี้เป็น Adaptive Cruise Control นะคะ Lane Keeping จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ ในเรื่องของฟังก์ชันให้มาครบมาเต็มมากนะคะอันนี้สามารถเซตความเร็วนะคะ อย่างที่ลุงบอกไป Adaptive Cruise Control มีมาให้แล้วนะคะ เซตได้เลยนะคะ สั่งงานผ่านเสียงได้นะคะ นี่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวลุงเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ อ่าเป็นแบบ Push Start แล้วนะคะ หน้าจอจะเป็น สิบสองจุดสี่ นิ้วนั่นเองนะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะ สามารถปรับโหมดการใช้งานได้เป็นภาษาไทยได้เป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ ตรงนี้สามารถโหลด Ford Pass มาเชื่อมต่อการใช้งานได้นะคะ แล้วก็นะคะแอร์นะคะ ปรับซ้ายขวาได้เลยนะคะ สามารถ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ <laughs> อันนี้คือ โอ้โหไป สิบเอ็ด นาทีแล้วนะคะ ยังไม่หมดเลย อันนี้ลุงพูดแค่คร่าวๆเองนะคะ คอนโซลหน้านะคะ จะตกแต่งเป็นสีดำนะคะ อ่า เดินด้ายสีเทานะคะ หล่อมากๆ จะเป็นแบบหนังกลับเลยนะคะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ อ่า wireless charger นะคะ ยังไม่หมดเลยนะคะ wireless charger จะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นแบบ e-shifter นะคะ หรือว่าเกียร์ที่ใช้ในรุ่นของ Raptor นั่นเองนะคะ เกียร์ e-shifter จะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวลุงให้ดู นี่ค่ะ หัวเกียร์เป็นมอเตอร์นะคะ หรือว่าเป็นไฟฟ้าระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ โหมดการขับขี่นะคะ สอง เอส สี่ เอส สี่ แอล นะคะ ก็คือขับ สอง ขับ สี่ นะคะ แบบ full time part time นะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะ ระบบขึ้นทางลาดชันนะคะ ปรับได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ เราก็จะมีที่เก็บของนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ด้านในชาร์จกุญแจได้นะคะ เวลาแบตหมดอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีช่องเสียบไฟให้อีกหนึ่งช่องเลยนะคะ เออนะคะ เหนื่อยไหม ฟังแล้วเหนื่อยไหม นี่ไฟห้องโดยสารนะคะ ที่เก็บแว่นตานะคะ แล้วก็กระจกตรงนี้ปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยเป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ สามารถปรับตรงนี้นะคะ หน้าจอนะคะ เห็นไหมคะ เป็นภาษาไทยนะคะอ่าไม่ปิดประตูนะคะ แล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องได้นะคะโหทำได้หลายอย่างมากนะคะ ปรับโหมดการขับขี่นะคะ อ่า ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวลุงปิดตรงนี้ให้เขาก่อนนะ ถ้ากดหนึ่งครั้งเราก็จะเห็นหน้าจอนะคะ หรือว่าการใช้งานของตัวรถที่เป็นเป็นภาษาไทยเนาะ อ่า โอเค เราก็แผงตรงนี้นะคะ ควบคุมไฟหน้ารถนั่นเองนะคะ เปิดไฟนะคะ ไฟสูงไฟต่ำนะคะ แล้วก็เพิ่มระดับนะคะ ตั้งเวลานะคะ แล้วก็ไฟ daytime นะคะ ตรงนี้ปรับอัจฉริยะให้ได้นะคะ อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ในเรื่องของไฟนะคะ มันจะเป็นไฟอัจฉริยะอยู่แล้วนะคะ ส่วนการตกแต่งก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ เบาะคู่หน้านะคะแปดทิศทางเลยนะคะ แผงประตูก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไปค่ะ สิบสาม นาทีเบาๆนะคะ อันนี้แค่พูดเบาๆแค่นั้นเองนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวลุงจะมา อ่า ถ่ายรอบคันให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเออนะคะ ถ้าอยากจะออกรถรุ่นนี้นะคะ ต้องใช้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ยังไงบ้างนะคะ มีกี่สีเนาะอ่ะ เป็นยังไงคะ ถูกอกถูกใจไหมคะ กับราคา หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ลุงยังอยากขับเลยนะคะ ขับแต่รถเทนทุกวันเลยนะคะ อยากใช้แบบเป็นรถของตัวเองมากเลย แต่เก็บตังค์ก่อนเนาะ <laughs> สำหรับลูกค้านะคะ ที่มองหารถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งรถอเนกประสงค์นะคะ คันนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆของเรามีทั้งหมด สี่ รุ่นนะคะ เอเวอเรสต์รถเจ็ดที่นั่งก็จะมีตัวเทรนนะคะ ตัวเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ตัวสปอร์ตนะคะ แล้วก็จะมีตัวไทเทเนียมขับสองและขับสี่นั่นเองนะคะ ราคาก็จับต้องได้อย่างที่บอกไปนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ มีให้เลือก คือแต่ละรุ่นก็จะมีสีที่หลากหลาย ถ้าลูกค้าเห็นสีน้ำเงินแล้วอยากได้ก็เป็นตัวสปอร์ตนะคะ จะตกแต่งโทนสีดำ ถ้าเป็นตัวไทเทเนียมค่ะ ก็จะมีสีน้ำตาลนะคะ สีขาวมุกนะคะ แล้วก็สีดำ สีเทาดำนะคะ แล้วก็สีบลอนด์นั่นเองนะคะ ห้าสีนะคะ หล่อมากๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลุงก็จะฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลุงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ